ค่ะ ปลูกริบบิ้นชาลีใส่ขวดแบบนี้ก็สวยเก๋น่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้จูจะพาเพื่อนๆมาปลูกริบบิ้นชาลีนะคะ เราจะปลูกในขวดแบบแนวนอนแบบนี้นะคะ ในขวดแบบแนวนอนในนี้ก่อนไปไปปลูกนะคะ เราจะมาผูกเชือกกันก่อนค่ะ เราเจาะรูนะคะ เจาะรูแล้วก็ฟันเป็นเชือกห้อยแบบนี้นะคะเป็นเชือกห้อยแบบนี้ แล้วเราก็เอาเชือกอีกเส้นหนึ่งนะคะ เชือกอีกเส้นหนึ่งนะคะ มามัดตรงนี้ไว้นะคะ มามัดตรงนี้ไว้นะคะ มัดตรง ตรงหัวแล้วก็ตรงท้ายไว้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาอีกกระถางหนึ่งนะคะ เอาอีกกระถางหนึ่งมาห้อยต่อตรงนี้นะคะ เราจะปลูกเป็นสองกระถางแบบนี้นะคะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเบื่อแล้วก็สามารถเอากระถางนี้ออกได้ แต่ถ้าเราชอบสองชั้นเราก็เอามามาคล้องลวด เอามาคล้องเชือกที่เราที่เรามัดตรงนี้ไว้ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการปลูกเลยนะคะ เราก็ไปเก็บริบบิ้นชาลีมานะคะ วันนี้เราจะปลูกผสมเป็นสองแบบนะคะ ชั้นบนเราจะปลูกเป็นริบบิ้นชาลีชมพูด่างนะคะ ด่างชมพู แล้วก็ ชั้นที่สองเราจะปลูกริบบิ้นชาลีเหลืองนะคะ เป็นสองชั้นนะคะ อยู่ถ้าเกิดเราชอบเราก็มาห้อยห้อยต่อกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเราเบื่อแล้วก็เอาอีกชั้นหนึ่งออกไปห้อยที่อื่นได้นะคะ จะได้สะดวกในการจัดโชว์นะคะ แล้วก็การแต่งสวนด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกเต็มกระถางนี้เลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ เราก็ เอาริบบิ้นชาลีเสียบแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะได้แล้วค่ะหนึ่งกระถางนะคะ ริบบิ้นชาลีด่างชมพูนะคะ ตอนนี้ก็สวยน่ารักแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะหนึ่งกระถาง เดี๋ยวเราไปปลูกอีกกระถางนึงนะคะ เราจะปลูกริบบิ้นชาลีเหลืองกันนะคะ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้อีกกระถางนึงนะคะ เราจะปลูกริบบิ้นชาลีเหลืองนะคะ เราก็แซมให้เต็มกระถางเหมือนเดิมนะคะ ก็แซมเขาให้เต็มกระถางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปห้อยพร้อมกันนะคะ เอาไปห้อยต่อกันนะคะ สองกระถางค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วละค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ด่างเหลืองนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เมื่อเราได้ริบบิ้นชาลี ด่างชมพูใส่กระถางขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากระถางที่เป็นริบบิ้นชาลี เหลืองตัวนี้นะคะ มาห้อยคล้องกันอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการ เราจะห้อยแบบถอดได้นะคะ ถ้าเราเบื่อแบบสองชั้นเราก็สามารถถอดชั้นเนี้ยออกไปไปแบบไปโชว์ที่ไหนก็ได้นะคะ เราก็จะเอาตัดลวดลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆตัดลวด ตัดลวดแล้วเราก็จะมาทำตัว เอส นะคะ เพื่อคล้องข้างบน กับคล้องข้างล่างนะคะ กับคล้องข้างล่างนะคะเรางอไว้นะคะ ซึ่งกระถางนี้เราก็ห้อยลวดไปแล้วนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆคะนี่ในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จะบีบอันนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับ ปรับลวด ให้งอ ให้สนิทได้นะคะ อันนี้เราก็สามารถปรับได้ เป็นลักษณะแบบนี้ก็สวยเก๋เลยแหละค่ะ ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแต่งด้วยดอกไม้นะคะ มีดอกไม้ ดอกไม้ขวดพลาสติกนะคะ ตรงนี้ให้เพื่อเป็นจุดเด่นให้เขาสวยงาม ตรงนี้เราสามารถถอดออกได้นะคะ ลวดที่คล้องตรงนี้เราสามารถถอดออกได้ค่ะ ถ้าเราเบื่อตรงนี้นะคะ เราสามารถถอดออกได้เลยค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้อย่างนี้นะคะ เราก็จะติดไว้อีกพวงหนึ่งค่ะ อีกกิ่งหนึ่งนะคะ แล้ว คล้องใส่กันนะคะ ด้วยลวดเส้นเล็กนะคะ ด้วยลวดเส้นเล็กแบบนี้ เราก็จะมัดเขาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็มามัดอีกข้างนึงนะคะ มัดอีกข้างเลยค่ะ ถ้าเราเบื่อกระถางแบบนี้เราก็สามารถเอาออกได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะได้กระถางแขวนแบบนี้นะคะ น่ารักสวยๆแบบนี้เลยแหละค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะได้ริบบิ้นชาลีปลูกในขวดน้ำเก่าๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ